ใครว่าข้าวอ่ะข้าวสุกไม่เองก็เป็นข่าวดิข่าวข้าวไม่โทรไม่ใช่ไม่โทรผักที่เองหั่นเนี่ยมันชิ้นเล็กเกินไปเข้าใจหรือเปล่าวันหลังหั่นชิ้นเล็กกว่านี้อ่ะเมนูต่อไปเลยอะไร อาหารตามสั่ง นึกว่าเรียงความได้ ซับ
โอ้ โคตรน่ากินอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเฮียไข่ดาวหนูอะ
ลืม พรุ่งนี้กลับมากินแล้วกัน
เอ้า
เมนูต่อไป
ไข่เจียว
แตงโม และนี่คือที่มาของนักเลงคีย์บอร์ด
ไข่เจียว
แตงโม
เออลาให้หนก เอาไว้
ไอ้เหี้ยแล้วได้มาดู
ผู้ไม่เสียเขาเห็นงั้นยังงัสน้ำงานเด็ด ไปพับ
เชฟเมนูต่อไปปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลาทอดน้ำปลาทอดน้ำปลาอีกแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเว้ย
สงสารเชฟเขานะครับ
มันหิ
ที่ต้องโมโหขนาดเนี้ยก็เพราะน้ำปลาหยดทอง หอมจนหิว น้ำปลาหยดทอง หมักจากปลากระตักชั้นดี โอ้นี่เลย นาปารานนาอุนาเอะ โม มาระงอตีเสียนกลิ่นหอมแบบเนี้ยใครจะไปทนไหว อินนวเลดุยนหมอ มาระเอระมาดูสิ
จนหิว